<coughs> นี่นะครับ เฮาก็มาเบิ่งสวนยามมื้อเช้านะครับ นี่ตอนเช้า กล้วยน้ำว้านะครับ นี่ โอ้โห มีลูกใหญ่ๆ ครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย โอ้ นี่ครับ อันนี้แฮงใหญ่คักพี่ เบิ่งเด้อ กล้วยน้ำว้า โอ้ สูงคัก ต้นใหญ่ครับ นี่ กล้วยน้ำว้านะครับ อุดมสมบูรณ์ นี่เอาเบิ่งต่อ บักเงาะ ไอ้ดาวเงาะ เงาะ เงาะ โอ้ ยังบ่ใหญ่เลย มาเจอหมากหุ่ง มะละกอ ยังไม่สุก ยังเขียวอยู่นะครับ นี่ครับ ป่าไผ่ ตอนนี้เราสิไปเบิ่งลิ้นจี่กันนะครับ มันสิได้กินหน่วยหรือยังครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ดู เดินชมดูไปนะครับ กล้วยน้ำว้าครับ ปลูกไว้พอได้กินครับ พอได้กิน พอได้กิน โอ้ ก็ตึงหลายนะครับ หลายเครือนะครับนี่ บ่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้กินแล้วนี่ครับ เราจะมาดูหลายๆ อ้าว ลิ้นจี่แล้ว โอ้ย แดงนะตัวนี้นะ ป๊าดโธ่ บ่ได้ย่างมาเบิ่งเลย เสร็จหนอนเบิดเลย โอ้ย ปาดโธ่ ขออนุญาตกินลิ้นจี่ก่อนนะครับ